ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กๆพักกันอยู่ที่ Water Mill เราไปดูกันเด็กๆทำอะไรกัน มาแล้วนะครับ ถึงที่พักปุ๊บขอเลย มา โอ้โห โอ้น้องเกรซ น้องเกรซลอยกลางสระเลย โอ้โห อ้าวพี่ตันไปไหนล่ะ โอ้ เป็นไงครับ
เดี๋ยวเกดโยนอันนี้ให้
โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ โอ้ อันนี้คือเงือกเหรอเนี่ย
Okay.
โอ้ ฮึบโอ้ยเย็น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 โอ้ในเหมือง มาเร็วในเหมืองมาเร็ว ไปไหม โอ้มาแล้วน้องเกดเป็นไงครับ ตอนนี้เล่นน้ำกันอยู่ที่สระน้ำของโรงแรมนะบรรยากาศดีมากๆเลยนะ
Okay.
โอ้ ดูเฟรชชี่ว่ายน้ำ โอ้ยเย็นไหม โอ้โห เย็นมากๆอุ้ยหนาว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  อุ้ยชี่ไม่หนาวเลยเหรอ โอ้ โอ้ หนาวหนาวจริงพี่ตันโอ้ไปแล้วพี่ชี่ไปแล้วบุ้ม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 ไหนเอาได้ไหมโอ้ไม่ถึงไม่ถึงเอาให้ถึงดิ มาไหนน้องเกดมาเร็วมาเร็วน้องเกดมาเร็ว โอ้ โหได้กี่อันแล้วครับ อันนี้เก็บอะไร นี่หนูเก็บอะไร <laughs> โอเคน้องเกดทำการโยนมา เดี๋ยวพี่ชี่เป็นคนหานะ ฮึบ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 โอ้โห โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เป็นไง โยนไปไหนไหน มันอยู่ไหนแล้ว โหอยู่ตรงกลางสระเลยเอาสิ เอาสิ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ได้ไหมโอ้โห ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ โอ้ เป็นไงไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ โอ้โหโห โอ้โหเป็นไง
บายเย็นค่ะ
อ้าวแล้วทำไมน้องเกดไม่ลงมาล่ะครับ น้องเกดก็ต้องลงมาสิครับ
No.
น้องเกดเอานะจ้าน้องเกดดูที่โอ้โห เฮ้ยลืมแว่นลืมแว่นลืมแว่นโอ้ โห โอ้ โห โอ้ยอันนี้ตัวอะไรมา โอ้ฉลาม ฉลาม ตอนนี้เรากำลังเล่นเกมตำรวจจับโจรอยู่ ใครเป็นตำรวจตำรวจ3คนนี้ตำรวจมีกัปตัน มีใครบ้างมีเฟชชี่ แล้วก็มีใครครับมียอดใช่ไหมและคนนี้คือโจร มาไปจับโจรเร็วๆ ใครจับได้ก่อนนะคนนั้นจะได้ กินขนมเลยมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้ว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 โอ้ ยมายังไง มายังไง โอ้ หนีแล้วโอ้หนีแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหนีได้แล้ว อ๋อ เฮ้ย
ไปทำ
ว้าว กัดเลย มาเลยเลย เออ เออเออเออ โอ้โดนจับมาแล้ว โอ้ยโดนจับแล้วโอ้ย โอ้ย